ลูกชายของฮิวโก้และฮาน่าค่ะ ภาพลูกชายทั้งสองคนของฮาน่าและฮิวโก้ไม่ธรรมดาค่ะ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่เรียกได้ว่าหน้าตาดีกันจริงๆเลยค่ะสำหรับคู่นี้ สาวฮาน่าเธอก็เป็นอีกหนึ่งสาวสวยของวงการบันเทิงที่หลายท่านรู้จักคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดี ส่วนหนุ่มฮิวโก้ก็เป็นนายแบบนักร้องหนุ่มเสียงดีที่มีชื่อเสียงครองใจแฟนๆไปได้ ซึ่งเขาทั้งสองเองก็เป็นพ่อแม่ลูกที่มี
ลูกชายสองคน ลูกสาวอีกหนึ่งคนค่ะ ซึ่งลูกสาวนั้นเป็นลูกบุญธรรมนั่นเองละค่ะ ในวันนี้เราไม่พลาดพาทุกท่านมาส่องกันค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าพ่อกับแม่เนี่ยหน้าตาดีขนาดนี้ ลูกชายเนี่ยไม่ต้องถามถึงกันเลยทีเดียว อนาคตข้างหน้าคงจะต้องเข้าสู่วงการบันเทิงกันอย่างแน่นอนค่ะ น้องจะน่ารักขนาดไหนเรามาชมภาพไปพร้อมๆกันค่ะ